ไผ่ซางหม่นพืชตระกูลหญ้าครับปลูกง่ายตายยากแต่ปลูกยังไงให้ดีต้องเลือกพันธุ์ที่ดีครับไปดูกันครับว่าพันธุ์ที่ดีเป็นอย่างไรครับ ครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้รับสาระน่ารู้จากไลน์ของเรา BamBamBoo ครับ ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางจากกรุงเทพ ออกจากกรุงเทพนะครับ มุ่งหน้าไปอุตรดิตถ์ครับเพื่อที่จะไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องไผ่นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่คือแหล่งที่ผมได้สายพันธุ์ไปพัฒนาพันธุ์ไผ่ซางหม่นเก้าดาวนะครับอยู่ที่เมืองกาญที่ไร่BamBamBooของเราพี่บัณฑิตนี่ครับเป็นคนที่แบ่งปันพันธุ์ไปให้
ครับ สวัสดีครับ ผมบัณฑิตทองศรีนะครับ พื้นเพจริงๆ บ้านเกิดมาจากภาคใต้นะครับ มาอยู่นี่ประมาณสักสามสิบปีแล้วครับ ก่อนที่จะมา ทำไผ่แล้วก็พักพวกเพื่อนฝูง ก็ ให้มาเป็นขับเคลื่อนวงการไผ่ ไผ่ที่ผมทำก็คือพวกไผ่ประเภทขายลำนะครับ เพราะว่าไผ่อื่นๆ เช่นไผ่ขายนอ หรืออย่างอื่นผมก็เห็นคนอื่นเขาทำมาเยอะแล้ว เราเลยมา อาชีพเราก็มาตัดไม้ขายแล้วก็เน้นเรื่องการ ทำไผ่เรื่องขายลำทำตั้งแต่ ตัดไม้ขาย ผลิตต้นกล้า แล้วก็รับเหมาปลูก แล้วก็รับรับรับจัดทำซุ้มไผ่อุโมงค์ไผ่ ก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกชนิดที่ต้องสนใจเรื่องไผ่เป็นหลักนะครับ ครับ ก็ผมก็ยังยังยืนยันในเรื่องเรื่องกล้าพันธุ์ไผ่นะครับ ว่าทำไมกล้าพันธุ์ที่นี่มันมันดียังไง
ครับ
เพราะว่าผมไปทั่วประเทศมาแล้วครับ ผมอาศัยคือค้าไม้ก็ไปเจอหลายแหล่งหลายที่ครับ ไผ่คลายพันธุ์ แล้วพอเวลาหาขายก็ ขายยากครับ ราคาก็ก็ก็ไม่ดี แล้วก็การสางลำการตัดลำตัดกอซึ่งยุ่งยาก
อืม
แล้วก็ไม่สวยงามด้วย ก็ผมแนะนำว่า จะปลูกไผ่ทั้งทีอย่าไปผิดพลาดครับ ปลูกครั้งเดียวยั่งยืนไปเลย
ครับ
ต้องเอาไผ่ที่คัดสายพันธุ์นิ่งๆเท่านั้นครับชมรมเราครับประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีครับผม
ครับ ครับก็ดีนะครับตรงที่ผมเอาไปปั๊บ ทุกวันนะครับที่เราลดน้ำทุกวันที่เราดูแลไผ่เรามั่นใจว่ามันจะขึ้นมาเป็นไผ่ซางหม่นจริงๆนะครับไม่ใช่
ครับ
ปลูกไปสามปีอย่างบางคนหลายคนเจอใช่ไหมพี่เป็นไงครับ
ใช่ใช่ ใช่ ซางหม่นซางหม่นเก๊ครับไม่ไม่ใช่เก๊แล้วครับซางหม่นบางทีซางหม่นซางหม่นดีแล้วครับแต่ว่าเขาคัดสายพันธุ์ยังไม่นิ่งครับ บางทีกิ่งกระแหนงลำคดลำงอเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
ผลผลิตอาจจะไม่เท่ากันทีนี้เรามาดูว่าไผ่ของเราสามารถชมต้นแม่พันธุ์ได้เลยว่า
ครับ
แม่พันธุ์เป็นยังไง เราไปปลูกยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะไผ่ไม่ของเราคัดสายพันธุ์ต้นแม่ที่นิ่งแล้วมันก็จะนิ่งไปตลอดนอกจากคือการออกมาเล็กมาใหม่เพื่อคัดสายพันธุ์ใหม่ซึ่งเสียเวลามากครับวันนี้เราคัดให้เรียบร้อยแล้วครับลูกค้าที่ไปปลูกมั่นใจได้เลยครับเอาการันตีจากชมรมเราที่ก่อตั้งกันมานานครับ
สุดยอดครับ
กล้าขายในสิ่งที่ว่ายั่งยืนและมั่นคงและถาวรในการทำอาชีพปลูกไผ่เพื่อขายลำครับ
นี่แหละครับทำไมเราถึงต้องมาถึงอุตรดิตถ์เพราะว่าเครดิตนะครับประสบการณ์ในการที่
ครับ
การคัดสายพันธุ์นี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมครับ
เดี๋ยวผมจะย้ำนิดว่าทำไมทุกท่าน อยากปลูกไผ่อายุยืนยืนยาวนานเช่นบางคนมาหลอกขายว่าปลูกไผ่ซางหม่นอายุร้อยร้อยกว่าปีนะครับแต่จริงๆอ่ะการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มันอยู่ที่สามสิบปี
ครับ
บางคนโลภโลภอะไรครับไม่ได้โลภเรื่องตังโลภเรื่องอายุครับแต่ลืมดูอายุตัวเองครับเพราะฉะนั้นนะ
<laughs> อยู่ไม่ถึง
อ่าใช่เพราะฉะนั้น
<laughs>
การตอบโจทย์ในผลตอบแทนที่คุ้มค่าก็อยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมถึงเวลาเราก็เปลี่ยนผ่านอีกทีมาคัดสายพันธุ์อีกทีแต่วันนี้ถ้าซางหม่นเราออกดอกที่ไหนผมคิดว่าซางหม่นจากอุตรดิตถ์เนี่ยถ้าออกดอกเป็นเม็ดเงินมหาศาลเพราะเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่ยอดที่ทุกท่านในประเทศไทยก็การันตีให้เราร่วมกันอยู่แล้วว่าทุกท่านที่เอาไปปลูกไผ่ผมเชื่อว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับน่าจะไปจากอุตรดิตถ์ที่ชมรมเราไผ่เป็นหลักและก็สมาชิกในเครือข่ายทั้งหมดครับผม
ครับแหมตอนนี้ก็มีที่เมืองกาญจน์เริ่ม
ครับครับ
เต็มที่นะพี่บัณฑิตก็ไปดูให้นะครับ
ครับ ครับ
ไปดูให้แบบโอ้โห
เดี๋ยวผมไปเป็น consult ให้ทุกอย่างครับ
อ่าเราก็ดูด้วยกัน
ไม่อยากให้ขน
<laughs>
แพงๆอย่างนี้มันหนักกับค่าขนส่งวันนี้ทุกท่านถ้าอยากจะไปดูไผ่ปลูกไผ่ที่เมืองกาญโดยเมืองกาญเนี่ยเป็นเมืองไผ่แล้วครับผมเชื่อว่าปลูกไผ่สำเร็จแน่นอนแต่ขอให้สายพันธุ์ที่ดีที่นิ่งเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อตอบโจทย์ตลาดอย่างแท้จริงครับผม
วันนี้ขอบคุณมากครับพี่บัณฑิต
ครับครับครับ
สวัสดีครับ